โอ้โห ของที่นี่นะคะมีแต่ของที่สดค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของแม่กลองนั่นก็คือปลาทูค่ะคุณผู้ชม เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมปลาทูแม่กลองนะคะ ถึงเนื้อแน่นอร่อยหวานมันไม่เหมือนใครนะคะ วันนี้ถ้าคุณผู้ชมสงสัยนะคะ แพมมีคำตอบค่ะ
สาเหตุที่ปลาทูแม่กลองเป็นปลาทูที่อร่อยจนมีชื่อเสียงโด่งดังขนาดนี้ ก็เพราะว่าปลาทูที่นี่เป็นปลาที่หากินและเจริญเติบโตบริเวณน้ำตื้นใกล้ชายฝั่งที่มีปากแม่น้ำไหลลงสู่ทะเลค่ะ พื้นที่ชายฝั่งของจังหวัดสมุทรสงคราม มีปากคลองติดกับทะเล พื้นที่บริเวณนี้จึงเหมาะสำหรับการอาศัยและหากินของปลาทูอย่างยิ่ง เนื่องจากอุดมไปด้วยแร่ธาตุและแพลงก์ตอนที่เป็นอาหารสำคัญของปลาทูค่ะ เมื่อปลาทูในถิ่นนี้มีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์ ปลาทูที่นี่จึงมีรสชาติดีกว่าปลาทูที่อื่นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ปลาทูของเมืองนี้อร่อยสดมันกว่าที่อื่นๆ ก็คือกรรมวิธีในการจับปลาค่ะ ที่นี่เขาจะใช้วิธีการจับแบบละมุนละม่อม ค่อยๆต้อนและจับ วิธีการจับปลาทูแบบนี้นะคะ เรียกว่าการจับด้วยโป๊ะ โป๊ะเป็นเครื่องมือจับปลาแบบติดประจำที่ เป็นเครื่องมือหาปลาแบบพื้นบ้านภูมิปัญญาไทยที่ใช้กันมายาวนานแล้วค่ะ โป๊ะจะตั้งอยู่ไม่ห่างจากชายฝั่งมากนัก ประกอบจากไม้ไผ่หรือไม้เนื้อแข็งอื่นๆ โดยปักเสาไม้เป็นรูปวงกลม เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบ เมตร ด้านในโป๊ะจะมีอวนเพื่อดักจับปลาทูค่ะ เมื่อปลาทูว่ายน้ำเข้ามา พวกมันก็จะว่ายวนจนหลงเข้าไปด้านใน และก็จะติดอยู่ในอวนนั้นค่ะ
อุ๊ย ปลาทูตัวโตมากเลยค่ะคุณผู้ชมนี่สดมาก คุณผู้ชมคะการจับปลาด้วยโป๊ะนะคะ ก็เป็นหนึ่งในวิธีการจับปลาที่ละมุนละม่อมนะคะทำให้ปลาเนี่ยไม่บอบช้ำค่ะ แล้วก็ปลาที่แม่กลองนะคะ เมื่อจับในโป๊ะเนี่ยเขาก็จะว่ายน้ำอยู่ในโป๊ะใช่ไหมคะเขาก็จะสามารถทานแพลงก์ตอนนะคะ หรือว่าสารอาหารต่างๆ ที่อยู่ใกล้ชายฝั่งได้ค่ะทำให้พวกเขาเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะคะ และอีกหนึ่งอย่างเลย เวลาที่เขาว่ายอยู่ในโป๊ะนะคะ เขาใช้พลังงานน้อยค่ะ เขาก็เลยสะสมไขมันที่เนื้อค่ะทำให้เนื้อเนี่ยนุ่มแน่นแล้วก็อร่อยกว่า พวกปลาที่ได้จากเรืออวนต่างๆ ค่ะ
And here I go, here I go, here I go, go. I want you to know
น่ากิน
it takes me down, pulls me down, pulls me down low.
ตัวโต มากเลย